ได้
เอาละครับก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Speed draw แล้ววันนี้นะครับให้เรา นั่นแหละเกมนี้เป็นเกมที่เราต้องวาดตามนะครับตามที่เขาบอกแล้วก็ภายในเวลา3 นาที ก็เขาบอกให้ผมวาดเอเลี่ยนนะเราก็จะ วาดเอเลี่ยนทำไงอะวาดเอเลี่ยนเนี่ยอ๋อโอเคได้ thank you แล้วเวลาจะลบก็ทำไงอะเลข3ใช่ปะกดอ๋อกดย้อนกลับได้
อือฮึ
ดีดีดีแล้วก็วาดไปเลย
แต่วินมันไม่มีถังสีนะ <laughs> สีอะไร
วาด โอ้โหเสียดายเลยไม่เป็นไรแต่มันนี่บัตรใช่ปะ เราสามารถระบายสีได้นี่ ชึบ
วาดเร็วๆหน่อยเนาะ
อุ้ยวาดเร็วๆหน่อยนะเอาจริงๆนี่ผมอาจจะวาดรูปไม่สวยนะครับผมไม่ได้เป็นเซียน
อย่าชอบ นี่โคตรเท่
โอเค เสร็จละยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
นี่ต้องแบบนี้
ตาขาวหน่อยตาขาวฮึบ ฮึบนี่เป็นเอเลี่ยนละ ก็ถือดาบหน่อยนี่ ดาบสายฟ้า สถานสวรรค์ ไปเลย โอเคประมาณนี้ แรงเงาหน่อยแรงเงา
เฮ้ยเฮ้ยเหลื อ30 วิเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 30 วิ
<laughs> ปืน มันเรียกว่าปืนหรือเปล่าวะนะ
ฝีมือการวาดรูปแบบขั้นเทพนะครับ Wineasych เขาทำได้ไหม เอาเลย10 9 8 7 6 5
เออวาดไม่ทัน
เอ้าเผลอวาดไปไหม
ไม่เป็นไร ไหนดูสิ
ของไอ้ใครอ่ะอันนี้ของใครอ่ะ หอยเก้า
ไม่รู้ เดา อันนี้สวยอยู่กันนะเนี่ย
ไปเลย4 ดาว เอ้า เผลอกดเป็น5 ดาว
เสื้อผ้าเด็กๆแต่กู
อันนี้ของใครวะ
อุ้ย
ของบีเหรออู้ดีมีการแรงเงา เอเลี่ยนสีขาวเจ๋งไปเลย
โอ้โห
ของเอโหวต5 ดาวดิ5 ดาวครับ5 ดาว อ้าว กูเลกู แน่ได้9 ดาวเว้ยเฮ้ย
อืม
โอเค ก็เป็นวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็คงไม่ได้ยาวอะไรมาก แค่วาดเอเลี่ยนนะครับก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย